สองพระอริยเจ้า หลวงปู่ชอบ ฐานสโม และหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ปัณฑิโต ร่วมโปรดธรรม ดับทุกข์ในใจของผู้หญิงทำแท้ง บันทึกโดยครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ ธีรภัทโท ณ วันที่ 19 มีนาคม 2533 ที่บ้านเรือนไทยคุณจงรัก หลังโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา หัวหมาก กรุงเทพ
โยมผู้หญิงคนนี้กราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม กับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ปัณฑิโต ว่าตอนเป็นนักศึกษา เขาเคยผิดศีลปาณาติบาตทำแท้ง ตอนอายุครรภ์ของตนเองได้ 6 เดือน เขาเองตอนนั้นก็ไม่อยากจะทำแท้งเพราะกลัวในเรื่องบาปกรรม แต่ที่จำเป็นต้องทำแบบนี้ลงไปนั้น เพราะเขาถูกแฟนคนเก่าบังคับให้ไปทำแท้ง พอเขาไม่ไปทำแท้งก็จะถูกผู้ชายคนนี้รังแกทุบตี ตนเองจึงจำใจยอมไปทำแท้งเอาลูกในครรภ์ออก ทั้งๆที่ใจนั้นก็รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนี้มันเป็นบาป ผู้หญิงคนนี้ว่าหลังจากทำแท้งไปแล้ว ใจของเขาก็รู้สึกเป็นทุกข์ในบาปกรรมของตนเองตลอดมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็จะไปวัดทำบุญอุทิศให้กับก้อนเลือดก้อนเนื้อของลูก ผู้หาชีวิตไม่เจอ เวลาไปวัดทำบุญได้ยินพระเทศน์เรื่องบาปเรื่องกรรม หรือเห็นข่าวคนทำแท้งทิ้งลูกเมื่อไหร่ ใจเขาก็จะเกิดอาการหลอนบาปขึ้นมาในใจของตนเอง ผู้หญิงคนนี้กราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่ชอบกับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ปัณฑิโตว่า ทุกวันนี้เขามีลูกชายอยู่คนเดียว เขาตั้งใจจะรักษาชีวิตลูกชายคนนี้ของเขาให้ดีที่สุด เพื่อทดแทนสิ่งที่ตนเองเคยเสียไปในอดีต
เรื่องนี้เป็นความลับในใจที่ลูกไม่เคยบอกกับใคร แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่กล้าบอกท่าน เพราะกลัวท่านทั้งสองจะเสียใจในการกระทำของตนเองที่เคยพลาดพลั้ง ลูกเล่าให้หลวงปู่กับหลวงพ่อฟัง เพราะไม่รู้จะไปพูดเรื่องทุกข์ในใจของตนเองกับใครได้ บาปกรรมนี้ลูกยอมรับทั้งหมด
หลวงปู่ชอบท่านมองผู้หญิงคนนี้กับลูกชายของเขา โดยไม่พูดจาอะไรออกมา หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านบอกให้ครูบากล้วยถามหลวงปู่ชอบ เพราะหลวงพ่อบุญฤทธิ์ส่ายหน้าไม่กล้าถาม เพราะท่านเห็นสายตาหลวงปู่ชอบท่านเป็นขึงๆ แต่ครูบากล้วยก็บอกหลวงพ่อบุญฤทธิ์ให้ถามครูบาอาจารย์เอาเอง เพราะครูบากล้วยก็ไม่กล้าถาม หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านจึงได้เอ่ยถามหลวงปู่ชอบ
ท่านอาจารย์ว่ายังไงขอรับ ขอท่านอาจารย์เมตตาชี้แนะทุกข์ทางใจให้กับโยมคนนี้เขาด้วย
แล้วหลวงปู่ชอบท่านก็บอกผู้หญิงคนนี้ว่า
ธรรมชาติกิเลสมันบ่เคยส่งเสริมผู้ใดไปในทางดี มันมีแต่สิพาเฮาคิดไปในเรื่องบ่ดี ให้ใจเจ้าของเศร้าหมอง อดีตผ่านไปแล้ว เอามาคิดใจเจ้าของก็เป็นทุกข์ เหตุปัจจุบันเป็นทุกข์ อนาคตมันก็ผลเป็นทุกข์ ให้ปฏิบัติดีเอาในปัจจุบันที่ตนเองมีอยู่ ปฏิบัติตนในศีลธรรม แล้วใจเจ้าของก็เป็นสุข
ทีแรกผู้หญิงคนนี้เขาไม่เข้าใจในคำพูดภาษาอีสานขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านบอกให้ตนเองแปลคำพูดของหลวงปู่ชอบให้โยมคนนี้ฟัง ตนเองแปลคำพูดภาษาอีสานของหลวงปู่ชอบให้โยมคนนี้ฟัง จนเขาเข้าใจในเรื่องคำที่องค์ท่านแสดงต่อเขา พอผู้หญิงคนนี้รู้ความหมายในเมตตาธรรมขององค์ท่านหลวงปู่ชอบแล้ว เธอร้องไห้ และเธอก็บอกหลวงปู่ชอบว่า
ลูกตามกราบหลวงปู่มา 3 ปี ไม่เคยได้ยินเสียงหลวงปู่พูดสักคำเลย วันนี้หนูได้ยินเสียงหลวงปู่พูดกับหนู หนูตื้นตันใจเป็นที่สุด ทุกข์ในใจของหนูในเรื่องนี้ที่มีมาโดยตลอด มันเหมือนถูกล้างออกไปจากใจโดยคำพูดของหลวงปู่
เฮาสิบอกไตรสรณคมน์ศีลห้าให้นำไปปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติตนในไตรสรณคมน์ศีลห้านี่ได้แล้ว เฮารับรองให้เลยว่าสิบ่ตกอบายภูมิ
หลวงปู่ชอบบอกให้ผู้หญิงคนนี้สมาทานศีลห้า โดยรับจากองค์ท่านเป็นพยาน ผู้หญิงคนนี้สมาทานรับพระไตรสรณคมน์ศีลห้ากับองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ตนเองก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่ชอบท่านทำแบบนี้กับใครมาก่อน ปกติ เวลาโยมจะขอสมาทานรับพระไตรสรณคมน์ เวลาประกอบพิธี หลวงปู่ชอบท่านก็จะบอกให้ลูกศิษย์เป็นผู้ให้ไตรสรณคมน์ศีลห้าแทนองค์ท่าน แต่กับผู้หญิงคนนี้ หลวงปู่ชอบท่านเป็นผู้ให้ศีลไตรสรณคมน์กับเขาด้วยตัวขององค์ท่านเอง
ตนเองถามหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ศิษย์ผู้พี่ที่อยู่มานานว่าเคยเจอแบบนี้ไหม หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านก็ตอบว่า
ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมก็เพิ่งจะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำแบบนี้วันนี้นี่แหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคงมีเหตุผลในใจของท่านกับโยมคนนี้
หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านว่ามาแบบนี้ ตนเองก็พอจะเข้าใจ เรานั้นผู้เป็นลูก มองโลกอย่างเป็นสงสาร มองเหตุและผลด้วยสายตาปัญญาอันฟ้าฟาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมองเหตุและผลด้วยใจอันใสธรรม ก่อนองค์ท่านให้ไตรสรณคมน์ศีลห้ากับโยมผู้หญิงคนนี้แล้ว หลวงปู่ชอบท่านบอกหลวงพ่อบุญฤทธิ์ให้สอนหลักการภาวนาเบื้องต้นกับผู้หญิงคนนี้ โดยองค์ท่านจะภาวนาไปด้วย ตนเองบอกผู้หญิงคนนี้ให้รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ได้ยินเสียงหลวงปู่ชอบท่านเอามือตบหมอนพักแขนของท่าน ให้รู้ตัวไว้ว่า ตอนนั้นเราเผลอสติไปในคำบริกรรมภาวนา เมื่อได้ยินเสียงหลวงปู่ชอบท่านเอาฝ่ามือตบหมอนแล้ว ให้รีบตั้งสติกำหนดคำบริกรรมขึ้นมาในใจของตนเองทันที อย่าได้ช้า เรื่องการรู้วาระจิตวาระใจนี้ เราจะไปหลอกท่านไม่ได้ หลวงปู่ชอบท่านรู้จักหมด ว่าในใจของเราตอนนั้นคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอะไร ถ้าท่านได้เอ่ยปากออกมาแล้ว เราจะอายใจของตนเองได้ ก่อนจะนั่งภาวนา หลวงปู่ชอบท่านให้ตนเองพาลูกชายโยมผู้หญิงคนนี้ออกห่างจากแม่ ตนเองพาลูกชายโยมผู้หญิงคนนี้มาฝากไว้กับแม่บ้านของคุณจงรัก บ้านเรือนไทยให้ดูแล กลับขึ้นไป หลวงปู่ชอบท่านบอกให้กันทางขึ้นบันไดไม่ให้ใครขึ้นมา องค์ท่านบอกผู้หญิงคนนี้ให้ภาวนาเอาจิตเอาใจของตนเอง อย่าไปสนใจอะไรข้างนอก ทุกอย่างเราจัดการให้หมดแล้ว หลวงปู่ชอบท่านบอกให้หลวงพ่อบุญฤทธิ์อบรมธรรมให้กับเขา
หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านสอนภาวนาให้กับผู้หญิงคนนี้ว่า
เรื่องที่ผ่านมานั้นไม่ต้องไประลึกถึงมัน อดีตมันก็คืออดีต ให้มีสติกำหนดระลึกภาวนาในใจให้เป็นปัจจุบันพอ ไม่ว่าเราจะบริกรรมคำภาวนาว่าพุทโธ หรือจะกำหนดดูลมหายใจเข้าออกของตนเองก็ตาม ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ใจของตนเองรักและถนัดในเรื่องนั้นๆ สิ่งที่ใจเรารักใจเราถนัดนั้น คือเวลาเรากำหนดหรือบริกรรมไปแล้ว ใจของเราจะเกิดความสุขุมเยือกเย็นสงบลงไปได้อย่างรวดเร็ว นั่นแหละคือความถนัดที่มาจากวาสนาดั้งเดิมของตนเอง ข้อสำคัญในการภาวนานั้น คือการมีสติอยู่กับจิตกับใจของตนเองอยู่ตลอดทุกเวลานาที ให้มีสติจดจ่อลงไปในคำบริกรรมของตนอย่างถี่ๆ พอสติเรามีกำลังเข้มแข็งอย่างเต็มที่แล้ว จิตมันก็จะนิ่งสงบลงไปในธรรมของพระพุทธเจ้า ถึงใจเราไม่อยากจะรู้ แต่จิตมันจะรู้
หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านสอนธรรมะหลักการภาวนาเบื้องต้นให้กับผู้หญิงคนนี้เพียงสั้นๆ ท่านก็บอกผู้หญิงคนนี้ให้ภาวนา หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านก็หลับตาภาวนาไปกับเขา ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งหลับตาภาวนาอยู่ต่อหน้าองค์ท่านหลวงปู่ชอบกับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ที่ชานบ้านเรือนไทยคุณจงรัก พอผู้หญิงคนนี้เขานั่งภาวนาไปไม่นานเท่าไหร่ หลวงปู่ชอบท่านก็เอามือตบที่หมอนรองพักแขนขึ้นเป็นระยะระยะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะแสดงกริยาสูดถอนลมหายใจออกมาให้เราเห็น กริยาการสูดถอนหายใจออกมาอย่างแรง ขณะที่ผู้นั้นกำลังนั่งภาวนาอยู่ เป็นกริยาการตั้งต้นกำหนดสติของตนเองขึ้นมาใหม่ อันเกิดมาจากใจของตนเองที่ฟุ้งซ่านรำคาญ พอผู้หญิงคนนี้เกิดอาการฟุ้งซ่านขึ้นมาในใจเมื่อไหร่ หลวงปู่ชอบ ท่านก็จะเอามือตบหมอนพักแขนขึ้นมาเป็นระยะระยะ เพื่อเตือนสติให้ผู้หญิงคนนี้ทราบ เวลาผ่านไปเกือบร่วมชั่วโมง หลวงปู่ชอบ ท่านก็ไม่ตบหมอนพักแขนอีก องค์ท่านหลับตาลง ไม่แสดงกริยาจ้องมองตบหมอนพักแขนใส่ผู้หญิงคนนี้อีก หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านก็นิ่งในกริยาหลับ ทุกๆอย่าง เวลาที่อยู่ในท่ามกลางมหานครกรุงเทพตอนนั้น ตนเองรู้สึกว่ามันเงียบสงบ ทั้งๆที่มันเป็นเวลาบ่ายกลางวัน เณรงาม เณรสิทธิ์มาถามเรื่องจัดน้ำสงฆ์ให้องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ตนเองก็สะบัดมือให้พวกเขาหนีไป ไม่อยากให้เขามายุ่งอะไรในเวลานี้ เรื่องจิตสงบนี้เป็นเรื่องยากในใจของคนมากที่สุด คนนับถือพุทธนับหลายร้อยล้าน คนเข้าวัดนับล้าน คนเอ่ยท่องคำภาวนาพุทโธในใจนับแสนนับล้านไม่ได้ คนที่มีใจอันจิตสงบลงไปในฐีติจิตอัปปนาเอกัคคตาหนึ่งเดียว ในต้นรากฐานธรรมสมถะ อันเป็นพื้นที่จะยกจิตใจของตนเองขึ้นสู่วิปัสสนาภูมินี้ได้ มีกี่คนที่นับถือพระพุทธศาสนาจะทำได้ แม้แต่พระเณรผู้บวชเข้ามาในพระศาสนา ก็หายากได้ในพระศาสนาที่ใจเคยสงบ ไม่ต้องไปถามหาพระอริยบุคคลชั้นนั้นชั้นนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยาก เอาแค่บริกรรมใจให้จิตของตนเองสงบลงได้นี้ ก็เป็นสิ่งนี้หาได้ยากแล้วในแก้วดวงใจ เป็นสิ่งที่แปลกมากในเวลาร่วมจะ 3 ชั่วโมง ลูกชายของผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ขึ้นมารบกวนแม่ ไม่มีใครคนข้างนอกมาหาองค์ท่านหลวงปู่ชอบแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์ทุกอย่างทั้งภายในภายนอก ถูกองค์ท่านหลวงปู่ชอบคุมกำกับไว้ภายในบารมีขององค์ท่านทั้งหมด องค์ท่านหลวงปู่ชอบลืมตาขึ้นมาในเวลาไล่เลียงกันกับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ทั้งสองท่านยิ้มให้กันอย่างที่เราไม่เคยเห็น หลวงพ่อบุญฤทธิ์ท่านกอดนวดขาองค์ท่านหลวงปู่ชอบยิ้มไปให้กัน ตนเองเข้ามาจะถามถึงเรื่องราวในตอนนี้ หลวงปู่ชอบท่านห้ามบอกว่า
อยู่ซื่อๆ บอย
แปลว่า อยู่เฉยๆ ไอ้หนู พอผู้หญิงคนนี้ลืมตาขึ้นมา เขามองหลวงปู่ชอบกับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ ซึ่งกิริยาเขายั่งนิ่ง น้ำตาไหล ซึ่งต่างจากกิริยาก่อนที่เขาบอกหลวงปู่ชอบกับหลวงพ่อบุญฤทธิ์ในเรื่องแท้งทุกข์แท้งธรรม องค์ท่านหลวงปู่ชอบยิ้ม บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่า
ธรรมะแท้มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮากมันมีแล้วก็ให้รักษาต้นของมันไปหาดอกหาผล
องค์ท่านว่ามาแค่นี้ เราก็เข้าใจ หลังไหว้พระสวดมนต์ ปลอดผู้ปลอดคน เขากลับกันไปหมดแล้ว ตนเองอยู่กับหลวงปู่ชอบและหมู่คณะได้ยกเรื่องนี้มาถามองค์ท่าน แต่ก่อนแต่ไรครูบาอาจารย์ก็เจอผู้หญิงคนนี้ เขามากราบครูบาอาจารย์ตั้งหลายครั้ง ทำไมครูบาอาจารย์ถึงไม่บอกแก้ทุกข์ทางใจของเขาให้แล้วไปตั้งนานกว่านี้ หลวงปู่ชอบท่านบอก โบ้ย เรื่องบางอย่างนั่นมันต้องรอเวลา ให้วาสนาเรา วาสนาเขาบรรจบกันก่อน จึงจะสงเคราะห์กันได้ ท่านว่า เปรียบคือเรานึ่งข้าว หุงข้าวยังไม่ทันสุกดี ก็เอาให้เขากิน เมื่อเขากินข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบหม้อนั้นหวดนั้นแล้ว ข้าวหม้อนั้นหวดนั้น มันก็จะกลายเป็นข้าวเสียประโยชน์ พระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านจะพิจารณาจนเห็นว่าข้าวสุก ปลาตายแล้ว ท่านจึงจะป้อนข้าวใส่คำ ป้อนธรรมใส่ใจ ธรรมก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อทุกอย่างของข้าวนั้นมันสุกแล้ว ผู้ที่ได้กินข้าวคำนั้น เขาก็เป็นสุข